อย่างที่แนะนำนะครับว่าวันนี้ใครทำ5จุด ครบ5จุดอย่างที่โฆษกบอกรวยเฮง มั่นใจ เราสำเร็จลุล่วงภายใน ท่านจะดูให้ หรือว่าถ้ากลัวการดูดวง นะก็ให้พระอาจารย์ซินแสจีนนั้นเขียนยันต์มงคล
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Wat Pho ครับ ยังคงมา ถ่ายทำให้พี่ๆได้ชมกันอยู่ครับ เทศกาลตรุษจีนที่ Wat Pho ก็ยังดำเนินไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ มาสำรวจดูนักท่องเที่ยวครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยชาวจีนนะครับ แล้วก็ฝรั่งต่างชาติมีครบครับที่นี่ นักท่องเที่ยวที่เข้าประตูด้านท่าเตียนด้านถนนท้ายวัง ชำระค่าธรรมเนียมเข้าชมแล้วก็ จะมาเจอกับคล้องนี่ครับ ได้ตีคล้องกัน แทบทุกคนครับเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของ Wat Pho ครับ รอบๆวิหารพระนอนก็จะมีคล้องครับ ตั้งตามจุดต่างๆครับให้นักท่องเที่ยวได้ตี พอเข้ามาภายในวิหารแล้วก็ จะมีนักท่องเที่ยวครับต่อแถวเข้าคิวนะครับ ตีคล้องกันจะเห็นเป็นประจำครับ เห็นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยครับ ตรงนี้ก็มีครอบครัวชาวต่างชาติครับ เป็นฝรั่งครับ กำลังเสี่ยงเซียมซีกันอยู่ น่ารักมากๆเลยครับ เด็กๆตัวน้อยๆครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ มากันทั้งครอบครัวเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปด้านหน้าวิหารพระนอนครับ วิหารของพระพุทธไสยญาติครับ ไปดูนักท่องเที่ยวครับ เยอะหรือเปล่าครับวันนี้ Wat Pho เป็นอีกวัดหนึ่งครับ นักท่องเที่ยวจะมาที่นี่เยอะมากครับ เพราะว่าการเดินทางสะดวกครับ รถไฟฟ้านะครับก็มาได้นะครับ ทางเรือก็มาได้ แล้วก็รถสาธารณะทางบกก็มาได้ครับ การเดินทางสะดวก บริเวณใกล้ๆ Wat Pho ก็จะมีโรงแรมนะครับ มีเกสต์เฮาส์สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่มาพักมาเที่ยวเมืองไทย นอกจากจะได้เที่ยว Wat Pho แล้วก็ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็จะได้ชม วิวทิวทัศน์สวยๆของวัดอรุณ แล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไป เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากครับสำหรับชาวต่างชาติ ยามค่ำคืนเขาก็จะ นั่งสามล้อนะครับ นั่งรถสามล้อ ไปเที่ยวตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วนะครับ แล้วก็เกาะรัตนโกสินทร์ และที่สำคัญก็คือเยาวราชยามค่ำคืน ฝรั่งต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวจะเหมารถสามล้อที่อยู่ด้านข้างของวัดโพนี่แหละครับ ไปท่องราตรียามค่ำคืนครับ บริเวณด้านหน้าวิหารพระนอนก็จะมีนักท่องเที่ยวครับทยอยมานะครับ แล้วก็มีพระคุณเจ้ากับปะพรมน้ำมนต์ให้กับนักท่องเที่ยวที่มานะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่มาก็จะได้ รับน้ำมนต์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล กับตัวเองกับครอบครัวไปด้วยครับ ดูแล้วเป็นภาพที่ประทับใจอย่างมากครับ จะอยู่ด้านหน้าของวิหารพระพุทธไสยาสน์ครับ วัดโพก็จะจัดกิจกรรมทุกๆช่วงเทศกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เทศกาลตรุษจีน เทศกาลสงกรานต์นะครับ หรือว่างานบุญใหญ่ๆ เข้าพรรษาออกพรรษาก็จะมีกิจกรรม รอรับนักท่องเที่ยวนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมทำบุญนะครับ เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนา และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของ ประเทศไทยด้วยครับ พอหันหลังกลับมาก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเต็มเลยครับ มาทางประตูด้านท่าเตียน และก็ ประตูบริเวณถนนท้ายวังนะครับ ที่นี่ดูเหมือนจะมีนักท่องเที่ยวไม่เยอะ ไม่ใช่นะครับ นักท่องเที่ยวที่วัดโพ มีอยู่ทุกพื้นที่ครับ เพราะว่าวัดโพนี้มีสถานที่ให้เที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ที่นั่นก็มีประตูเฮงด้วยครับ ประตูสวรรค์นะครับ แล้วก็ภายในพระอุโบสถพระพุทธรูปที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากๆ และมีอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปก็คือเจดีย์ศรีรัชกาลนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับพญายักษ์วัดโพครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 โมงจะ4 โมงแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็ยังเนืองแน่นอยู่เลยครับ มาไม่ขาดสายนะครับ เยอะจริงๆครับ รถทัวร์ก็สามารถจอดได้ทั้ง 4 ด้านของวัดโพเลยครับ พอจอดเสร็จแล้วเข้าประตูได้ทุกทิศทุกทางเลยครับของวัดโพ เดินทางสะดวกแล้วก็เข้าสู่ภายในวัดโพได้อย่างสะดวกสบายครับ การเดินทางก็สะดวก รถตู้ก็สามารถจอดได้แล้วก็ ให้นักท่องเที่ยวลงนะครับ และมีที่จอดให้ด้วยครับ มาวัดโพค่อนข้างสะดวกสบายครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มนี้เข้าทางถนนท้ายวังนะครับ แล้วก็ บริเวณท่าเตียนครับ เป็น2ประตูที่นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาได้ แล้วก็มาชำระค่าธรรมเนียมทางด้านประตูถนนท้ายวัง พอเข้ามาแล้วก็จะพบกับวิหารพระนอนเลยครับ ซึ่งนักท่องเที่ยว จะนิยมมาทางประตูนี้นะครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มาชมวิหารพระนอนนี้ครับ มาชมพระพุทธไสยาสน์ หลายๆคน มาที่นี่เพื่อชมความงดงามครับ ความ ยิ่งใหญ่ ความใหญ่โตขององค์พระนะครับ ว่าสร้างได้ยังไง ทำไม ใหญ่โต แล้วก็มีผู้คนจากทั่วโลก มาเยี่ยมชมมากราบไหว้บูชา โดยเฉพาะชาวจีนครับ ช่วงเทศกาลตรุษจีน ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่นี่จะเนืองแน่น มากๆเลยครับ คนจีนนิยมมากราบไหว้บูชาขอพรในช่วงเทศกาลปีใหม่ กันอย่างเนืองแน่นและก็คึกคักเป็นอย่างมากครับ
การแรงเวที
เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต่อแถวเข้าคิวนะครับ ปะพรมน้ำมนต์นะครับ หลายๆคน เดินออกมาจาก พระวิหารก็จะมาปะพรมน้ำมนต์จากพระคุณเจ้าครับ หลายๆคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเบิกบานทีเดียวครับ ตรงนี้หลายๆคนเดินออกมาที่หน้า พระวิหารนะครับ นักท่องเที่ยวหลายคนกำลังต่อคิวนะครับ ต่อแถวกัน ให้พระคุณเจ้าได้ปะพรมน้ำมนต์ครับ ภาพแบบนี้ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ เป็นภาพที่งดงามมากๆครับ กิจกรรมแบบนี้ที่ Wat Pho ไม่ได้จัดบ่อยๆนะครับ นอกจากช่วงเทศกาลสำคัญๆเท่านั้นครับ เราถึงจะได้ปะพรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านหน้าขององค์พระพุทธไสยาสน์ครับ นี่นักท่องเที่ยวก็ต่อแถวเข้าคิวครับ
วันนี้ได้ทำบุญ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เบื้องบน ให้เราทำบุญวัด อย่างที่แนะนำกันแล้วว่า วันนี้ใครทำ5จุด ครบ5จุดอย่างที่โฆษกบอกรวยเฮงอยู่เลย แต่ถ้าอยากรู้ว่า
ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะครับ นักท่องเที่ยว
จะดวงดี
เต็มพื้นที่แล้วครับตอนนี้คนเยอะจริงๆครับ
ไปหาท่านอาจารย์
หลายๆคนก็มาถ่ายรูปนะครับ มีหลาย จุดให้ถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็มีเป็นมังกรนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป แล้วก็มีคล้องนะครับ ที่มีตั้งไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ตีกันครับ
เขียนยันมงคลให้ เขียนอักษรมงคลให้สักตัวสองตัว
คนเยอะมากครับที่ Wat Pho วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ขาดสายเลยครับ
ไปใส่กระเป๋าตังค์ใส่ กอดหรือว่าไปติดไว้หน้าบ้าน
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะครับ
ท่านต้องอิงกับความเชื่อครับพี่น้องครับ เพราะว่าความเชื่อและศรัทธา
จะได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ
อยู่คู่กันมา ตั้งแต่นานแล้ว
สวัสดีครับ
ถ้าเราไม่มีความเชื่อ ศาสนาพุทธเรา ไม่อยู่ถึง 2,500 ปี 2,500 กว่าปีแล้วครับ และก็อีก 2,500 กว่าปี นะก็จะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตร นะครับตามพุทธทำนายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราพระสมณโคดมเจ้า ซึ่งท่านเป็นพระอนาคามี แปลว่าผู้ไม่กลับมาเกิด นี่ไหว้ฮกนกซิ่วครับเป็นหยกจีนครับ เพราะฉะนั้น บุญเราต้องมาทำบุญเราต้องมาสร้าง บุญเราต้องมาต่อ บุญเราต้องมาเติม